น้องมักอายหลายขอเบอร์แลกลายอยากทำไอ้ว่าไอ้มีเมียไปใจยังบ่มีน้องสีจีบเอาแก้วเบาๆบอกมือไม่บายคุยกันเด้อฉันลายเด้อมักอายหลายเด้อ
วันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เตรียมพบกับคอนเสิร์ต ราชินีรถแห่ ใบปอรัตติยา เต็มวง ณ ตะวันแดง วังสามหมอ สำรองจองโต๊ะ โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง สาม สอง แปด แปด
เอาเรามาเปลี่ยนเอามาเป็กเอามาตำเด็กคนระยำนั่นละแก้วแก้วแก้ว เสียใจเฮ็ดหยังนาปานว่าน้ำบักเล็บแมวได้กินแล้วมันก็แซวนี้
อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอเชิญพบกับคอนเสิร์ตเต็มวง ราชินีรถแห่ ใบปอรัตติยา ณ ตะวันแดง วังสามหมอ สำรองจองโต๊ะ โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง สาม สอง แปด แปด แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
ย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังได้อาจจะไปหาหน่อไม้พอได้ใกล้ได้แง่งหากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่ลอแต่หากไกลเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อกำแพง งัดดังงัดดังงัดดังงัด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 เอ้าดังงัดดังงัดดังงัดงัดดังงัดดังงัดดังงัดเอ้างัดดังงัดดังงัดดังงัดงัดดังงัดดังงัดดังงัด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 